There is so much I wish to share with you.
ฮะ สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน
I've encountered many who reminded me of you,
Ragnarok M Eternal Love 2 นะครับเผื่อใครที่
yet none have truly been you.
แบบ กำลัง จะเบื่อ Ragnarok M Classic หรือว่าเบื่อ Ragnarok ตัวไหนก็สามารถรอเล่นได้นะครับ
But it's all right. Even if it takes thousands of times,
แต่ว่า รายละเอียดวันนี้มีการอัปเดตเพิ่มขึ้น
I'll definitely wait for you.
มา แต่ว่ายังไม่ได้บอกนะครับว่าจะ
Together, we'll venture into the unknown.
เปิดช่วงไหนนะครับ โดยส่วนตัวที่ หมีมอง
As I look at you now,
ตอนนี้ก็จะมีในส่วนระบบการอัปเดต
I promise to hold your hand tightly
การต่อสู้กับบอสต่างๆนะ ครับ แล้วก็
and never let it go.
ระบบ dungeon นี่ระบบ quest board ที่คุ้นเคยนะครับ
Heartbeat?
อันนี้คา ป้าจังนะครับ
Pew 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 pew!
น่าจะมีภาวะฝากคลังอะไรอย่างเงี้ยนะ นี
Destiny has at last heeded my call
่ ก็จะมีระบบการต่อสู้ เหมือน Open World นะครับ
and brought you here.
เหมือนคล้ายๆ Genshin นะเนาะ
Let us traverse enchanted forests and boundless grasslands,
อันนี้ Warp Time Gate ครับ อันนี้น่าจะเป็น พวกล็อกเกอร์นะครับ
exploring every hidden corner of this realm. We'll witness skies cloaked by the crimson moon
ซึ่งถ้าเรา ดูอันนี้ Deviling โอ้โห
and unearth treasures scattered across the land.
ไม่น่าเชื่อ Deviling ตัวใหญ่มากเลยเนาะ โอ้โห นักดาบนี่ดาบเราตกชัวร์เลย รูปร่างแบบนี้นะครับ ใส่ Angel Wing นะ ตัวเกมออกแนว Genshin เลยนะครับ แต่ ว่ามีระบบลงดัน
As the bell tolls in Prontera,
ก็คือที่หมีเห็นตอนนี้คือมันน่าเล่นนะ
our heartbeats unite in a singular moment.
ไม่ใช่ ว่า นี่จะมีเมืองต่างๆครับ เห็นไหมที่คิดถึงมอลล็อกกิฟเฟนฟอนเทล่านะครับ นี่
From soaring heights, our reflections shimmer upon the ocean's surface.
โอ้โห มีกระโดดแบบเกนชินนะครับ น่าจะกระโดดเกาะคูลิ่งตะเกียแล้วก็บินไปอะไรอย่างเงี้ยนะ และนี่ก็คือปีปารันนั่นเองนะครับ ที่อิสูดนะครับ ถ้ามีคาดการณ์ไม่ผิดนะ
Following your lead,
เพราะว่า monster นี่ก็ใช่ในปีปารันเลยนะครับ
we'll stride forward with courage, for our destination
ก็ถือว่าเป็นภาพสวยมากเลยเนาะ
is but a detour.
น่าเล่นอยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไป
With your hand in mine,
มีระบบจูงมือ พาไปด้วยสงสัยน่าจะมี
we'll chase after shooting stars across the heavens.
ระบบแฟนกันนะครับประมาณนี้ ระบบเกาะเหมือนเกนชิน
When the stars inquire of my wish, I'll softly reply,
เป๊ะเลย ภาพสวยนะ
let this moment linger just a little longer.
เอาจริงๆตอนนี้ที่เห็นคือ ภาพสวยงามมากนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตำราซี
However,
รีส์ใหม่ของ Ragnarok เลย
the path of destiny is never smooth.
เนาะ เอ็ดก้ามาแล้วครับ นี่ <laughs> ขนตุ้ยนุ้ยเหมือนเดิมครับ เนี่ยก็จะเป็นระบบแบบคล้ายๆ Genshin ก็คือเราต้องมีการ pattern ในการ tactic ในการหลบบอสด้วยนะครับ อันนี้เด็กแน่นอนปล่อยเรือแบบนี้นะครับ เอาเรื่องเลยนะ กราฟิกนี่สวยนะ เอาจริงๆ อันนี้ Goblin King แน่เลย อันนี้ Golden Bug นะครับ
Let's move swiftly!
โอ้โห แมงทองปล่อยลาวาซะด้วย อันนี้ Angeling แน่นอน
Whether angel or demon,
<laughs> น่ารักเชียว
each is charmingly endearing.
Deviling นะครับ
Look at that! It's the Iridikron on its body!
เฮ้ย ตัวอะไรวะเนี่ย Golem เหรอ โอ้ นักดาบดาบอย่าง เท่เลยนะครับ
I trust that our encounters will forge our strength.
อันนี้น่าจะ sniper ตะกี้อันนี้นักเวทน่าจะ Warlock นะครับ อันนี้พ่อค้าชุดดั้งเดิม อัน นี้พีทแน่นอน
Thank you for your support, adventurer.
ก็เป็นการอัปเดตข้อมูลนะครับของ Ragnarok M Eternal Love 2 นะครับ
Every bond will bestow upon us love and courage.
เผื่อใครที่แบบว่า เริ่มเบื่อ Ragnarok M Classic หรือว่าภาคไหนก็เตรียมตัวรอเปิดเมื่อไหร่ก็
Path of destiny awaits our riding.
รอเล่นได้เลยนะครับ ประมาณนี้
Welcome, novice. Your journey begins here.
แนว MMO นะภาพสวยดี ภาพสวยดีนะครับ
Truly been broken?
Leave my
มิเทสตะกี้มิเทสชัวร์เลยสวยมากเลยตัว
We beseech your guidance once more.
แล้วเจอกันนะครับ เดี๋ยวมีข่าวอัปเดตอะไรก็มาลงนะครับ